เสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วง กลาง LA ลิซ่าคือซอฟต์พาวเวอร์ที่โลกต้องจำ ปังทุกองศา โรงแรมเดอะมาร์คโฮเทลยังต้องโปรโมตตัวเองผ่านความฮอตของลิซ่า สวัสดีจ้า แอดมาเมาส์มอยให้ฟังถึงความปังของน้องลิซ่าที่บอกเลยว่าถึงงาน Met Gala 2025 จะจบไปแล้ว แต่ความฮอตของน้องยังแรงไม่หยุด ไม่ว่าจะงานอีเวนต์หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน น้องก็ยังทำให้แฟนๆ และโลกทั้งใบต้องกรี๊ด มาดูกันว่า แอดจะพาไปส่องอะไรบ้าง เริ่มจากความเก๋ที่ The Mark Hotel โรงแรมสุดหรู 5 ดาว ใจกลางแมนฮัตตัน บนถนนแมดิสันอเวนิวและถนน 77 ย่าน Upper East Side ที่น้องลิซ่าไปพัก ช่วงไปงาน Met Gala 2025 ทางโรงแรมถึงกับเอารูปน้องไปโพสต์ลง IG แอดบอกเลยว่านี่คือการประชาสัมพันธ์โรงแรมที่ปังสุดๆ และที่พิเศษกว่านั้นคือ เสื้อคลุมที่ลิซ่าใส่ ทางโรงแรมเขาทำมาให้ลิซ่าเป็นพิเศษเลย บอกเลยว่าต้องตัวท็อปตัวตึงเท่านั้น ถึงจะได้ของแบบนี้ แอดแอบคิดนะว่า Met Gala ต้องดีกับโรงแรมนี้แน่ๆ เพราะคนดังที่พักที่นี่เยอะมาก และลิซ่าคือแม่เหล็กชั้นดีเลย ที่จะทำให้โรงแรมน่าสนใจมากขึ้น พูดถึงลุคในงาน Met Gala 2025 บอกเลยว่าน้องลิซ่ามาในลุคที่ทั้งหรูหรา และเฉียบ ไอเทมเด็ดที่ทุกคนพูดถึงคือ ถุงน่องหลุยส์วิตตอง ลายโมโนแกรม ราคา 18,900 บาท ที่น้องใส่และปังจนโซเอาในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไอเทมชิ้นเล็ก แต่พลังไม่เล็กเลยนะจ๊ะ ช่วย complete look ให้กลายเป็น iconic สุดๆ แอดเห็นแล้วก็ได้แต่ร้องว้าว นี่แหละลิซ่า ผู้หญิงที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นทอง แถมล่าสุดแชนนิงเททัมพระเอกสุดหล่อจากฮอลลีวูดยังมากดติดตาม IG ของลิซ่าด้วย แอดก็แอบงงๆ ว่าแชนนิงจะเป็นลิลลี่หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ ลูกสาวของเขา น้องเอเวอรี่ คือลิลลี่ตัวจริงแน่นอน เพราะในงานโคเชล่า 2025 น้องเอเวอรี่ไปยืนดูการแสดงของลิซ่าที่หน้าเวที น้องถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจ และแอดก็คิดว่าคุณพ่อแชนนิงคงโดนความน่ารัก และพลังของลิซ่าตกไปด้วยเรียบร้อย ใครจะต้านความปังของน้องได้ล่ะ จริงไหม และที่แอดกรี๊ดสุดๆ คือ งานโปรโมทหูฟัง Bose X ลิซ่า Ultra Open Earbud ที่ลอสแอนเจลิส งานนี้ exclusive สุดๆ มีแฟนๆ ผู้โชคดีแค่ 25 คน ที่ได้ meet and greet กับลิซ่า แบบใกล้ชิดผ่านการจับฉลาก จากการซื้อสินค้า โอ้โห นี่มันโอกาสทองของลิลลี่ชัดๆ แต่ที่ทำแอดใจฟูสุดๆ คือลิซ่าต้อนรับแฟนๆ ด้วยข้าวเหนียวมะม่วง ของหวานไทยแท้ น่ารักไม่ไหวเลย น้องแอบเสิร์ฟความเป็นไทย ให้โลกได้รู้จักแบบเนียนๆอีกแล้ว แอดบอกเลยว่า นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ทรงพลังสุด แอดภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆ ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหน น้องก็พาความเป็นไทยไปด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทวัฒนธรรมผ่านของกิน หรือการเป็นตัวแทน ที่ทำให้คนทั่วโลกหันมาสนใจประเทศไทย แต่แอดก็แอบงงนิดๆ ที่ยังมีคนไทยบางคนที่ไม่เคยทำอะไรให้ประเทศเลย แต่ยังกล้ามาแซะลิซ่า แอดอยากบอกว่าลิซ่าเธอคือสมบัติของชาติ ที่ทำให้ประเทศไทยดังไกลไปทั่วโลก ใครที่แซะน้อง แอดขอให้ไปดูผลงานของน้องก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน จาก Met Gala 2025 ที่ลิซ่าทำให้ถุงน่องหลุยส์วิตตอง ขายหมดเกลี้ยง ไปจนถึงงานหูฟัง Bose X ลิซ่าที่เสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วง น้องคือตัวแทนของความปังที่ไม่มีวันจาง แม้แต่โรงแรมระดับโลกยังต้องทำเสื้อคลุมให้เป็นพิเศษ และพระเอกดังอย่างแชนนิงเททัมยังต้องกดติดตาม แอดบอกเลยว่าลิซ่าคือ queen ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกหลงรัก และทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จัก ในแบบที่ไม่มีใครเทียบได้ รักน้องลิซ่าที่สุดเลยจ้า